ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ HONOR Magic V3 ครับ เป็นสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ HONOR นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวมาแชร์ข้อมูลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังนะครับ หลังจากที่ตัวผมเองมีโอกาสได้ใช้งาน มีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่แล้วกันนะครับสำหรับราคาค่าตัวของเขานะครับขายอยู่ที่ 54,990 บาทครับผม เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ใครที่ซื้อในช่วงเปิดตัวนะ โอ้โห มีโปรโมชั่นลดไป10,000เลยเนาะ ก็แอบอิจฉาคนที่ได้ในแบบราคาเปิดตัวนะครับทุกคน ก็ตัวนี้นะครับผมใช้งานมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมชอบมากๆเลยนะสำหรับมือถือจอพับได้ เทคโนโลยีเนี่ยก็คือไปเร็วมากๆเลยเนาะ แล้วที่สำคัญตัวนี้เนี่ยนะครับมีความแข็งแรงทนทานมากๆเลย สโลแกนของเขาก็คือพับที่บางกว่าทนทานกว่านะครับ เป็นมือถือจอพับระดับ high-end ครับผมที่บางที่สุดในโลกเลยเพียงแค่ 9.2 มิลลิเมตรมาพร้อมกับเทคโนโลยีและก็ AI ควบคู่กับฟีเจอร์สุดล้ำนะครับทุกคน การใช้งานต่างๆ คือครบมากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับราคานะ สเปคคือให้มาโหดแล้วก็จัดเต็มจริงๆครับ ก็เหมาะกับคนที่กำลังหามือถือที่แบบเฮ้ยอยากใช้งานหน้าจอเล็กๆเนี่ยครับใช้งานเหมือนสมาร์ทโฟนตรงนี้เนี่ยก็ใช้ได้ครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะใช้งานหน้าจอใหญ่ๆ เอาไว้ดูพวกไฟล์พวกชีตอะไรต่างๆก็สามารถที่จะกางออกมาแบบนี้ได้นะครับ อันนี้คือตอบโจทย์แน่นอนครับ หลังจากที่ผมใช้งานมาผมก็รู้สึกชอบนะ เฮ้ยเหมือนเราแบบพก 2 เครื่องไว้ในเครื่องเดียวอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือเป็นการใช้งานเหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปใช่ไหมครับ ถ้าอยากจะใช้แท็บเล็ตก็กางออกมาครับผม หน้าจอพร้อมใช้งานแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเขามาพร้อมกับดีไซน์ที่บางมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเราพับนะครับความบางจะอยู่ที่ 9.2 มิลลิเมตรครับผม แล้วก็ถ้าเรากางออกมาแบบนี้ก็จะมีความบางอยู่ที่ 4.35 มิลลิเมตรนะครับ บางมากๆเลย และยังไม่พอครับ ภายใต้ความบางแบบนี้เขามาพร้อมกับความแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับ ในเรื่องการพับเนี่ยทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เราสามารถที่จะพับใช้งานเนี่ย 350 ครั้งต่อวันนะครับผม ก็สามารถที่จะใช้งานได้มากกว่า 4 ปีเลยนะครับ และตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะพับใช้งานได้มากกว่า 500,000 ครั้งเลยนะครับทุกคน ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของความแข็งแรงทนทาน โอ้โห HONOR เนี่ยมาเป็นที่ 1 อยู่แล้วนะครับ บานพับอะไรต่างๆ แล้วก็ตัวจอของเขานะ หลังจากที่ผมได้พับใช้งานมาเนี่ย เวลาเราใช้งานแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคน เราจะไม่ค่อยเห็นรอยพับตรงนี้แล้ว ไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาพัฒนามาไกลมากๆเลยเนาะ ก็คือเนี่ยครับมองแทบไม่เห็นรอยพับเลย ยกเว้นเราจะแบบตั้งใจมองจริงๆให้เห็นแสงแบบนี้เนี่ย ก็มันเห็นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรที่มันเป็นพับมันก็ทิ้งร่องรอยไว้อยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาพัฒนามาดีมากๆเลยนะครับ มองแทบไม่เห็นร่องรอยเลยเนาะ แล้วก็พกพาง่าย พกพาสะดวกครับ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะพังหรือว่ามันจะแบบเปราะบางอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวเครื่องของเขาแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกันน้ำได้ในระดับ IPX8 นะครับผม ก็ความลึก 2.5 เมตรเลยเนาะ เขาวางจำหน่ายด้วยกัน 2 สีนะครับ ก็จะมีสีดำที่ผมถืออยู่สวยมากๆเลยนะครับ เรียบหรูมากๆ พรีเมียมมากๆครับ มูรูนกล้องเนี่ยดูสวยแล้วก็โดดเด่นแล้วก็สะดุดตามากๆเลย น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 226 กรัมนะครับทุกคนเป็นมือถือจอพับได้ที่บางแล้วก็เบามากๆครับใครที่กำลังหาอยู่ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับเจ้า HONOR Magic V3 เครื่องนี้ครับในส่วนการใช้งานนะครับผมตัวนี้เนี่ยหน้าจอนอกของเขานะครับได้ไซส์หน้าจอมาที่ 6.43 นิ้วครับก็เป็นไซส์หน้าจอปกติทั่วไปแล้วเนาะก็สามารถที่จะใช้งานได้ครบนะครับแล้วก็ panel หน้าจอเนี่ยเป็นจอ OLED LTPO 120Hz ครับค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 5,000 nit เลยนะครับผมจอสว่างมาก feeling ในการ touch ดีมาก สามารถที่จะใช้งานทั่วไปได้ปกติเลยนะครับทุกคนไม่ต้องกังวลเลย เนี่ยครับก็คือไถ feed แบบลื่นๆเลยนะครับก็ใช้งานได้ปกติเหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปเลยนะครับสำหรับหน้าจอนอกของเขา feeling ในการ touch คือดีมากครับเนี่ย touch ดีมากแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนตัวกล้องหน้านะครับทุกคน กล้องหน้าอยู่ตรงนี้เนาะตัวนี้เขาก็จะมีกล้องหน้ามาให้2ตัวนะมีจอนอกแล้วก็กล้องด้านในนะครับแล้วก็พอเรากางหน้าจอออกมาแบบนี้ปุ๊บแล้วก็มีหน้าจอใหญ่ๆบิ๊กๆใช้งานอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ไซส์หน้าจออยู่ที่ 7.92 นิ้วนะครับผมเป็นจอ OLED LTPO 120Hz ครับแล้วก็ค่าความสว่างสูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ 1,500 nit นะครับการใช้งานต่างๆก็ touch ลื่นดีมากแล้วไอ้ตรงร่องบานพับตรงนี้อย่างที่ผมแจ้งไปครับก็คือมองแทบไม่เห็นเลยแล้วเวลาสัมผัสเนี่ยถามว่ามันรู้สึกมือไหมมันรู้สึกมือนะครับแต่ว่าเวลาใช้งานแล้วคือสามารถที่จะทัชใช้งานได้แบบปกติทั่วไปเลยนะครับจอใหญ่ๆแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะใช้งานอะไรต่างๆได้แบบได้สะใจเนาะได้เต็มที่นะครับทุกคน เนี่ยครับอันนี้คือการดูตัวฟีดตัว Facebook นะครับก็สามารถที่จะดูได้แบบสบายๆแบบนี้เลยใครที่แบบ ดูพระเครื่องเงี้ยเราสามารถที่จะซูมดูตำหนิซูมดูอะไรต่างๆได้แบบนี้เลยนะครับทุกคนแบบไม่ธรรมดาจริงๆบอกเลย อย่างเช่นผมจะซูมดูเนี่ยครับหลวงปู่ทิมองค์นี้ เนี่ยครับเราสามารถที่จะดูได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องการใช้งานเนาะอย่างเช่นการใช้งานแบบหลายๆหน้าจออย่างเงี้ยครับเราสามารถที่จะติ๊กตรงนี้ก็ เล่น Facebook ไปหรือว่าจะดู YouTube ไปพร้อมครับผมเนี่ยครับก็สามารถที่จะฟังเพลงและไถฟีด Facebook ไปได้ครับผมเนี่ยทำแบบนี้ได้แบบลื่นๆเลยนะครับก็คือแบบโอ้โหใช้งานได้สะดวกมากๆเลยทุกคนเราสามารถที่จะใช้งานตัวเนี่ยครับให้เขาอยู่ตรงนี้ได้เนาะแล้วก็ เล่น Facebook ไปด้วยดู เนี่ยครับดู ในส่วนตัวแบบคริปโตไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราสามารถที่จะดูกราฟได้นะครับผม เนี่ยครับพอมันจอใหญ่ๆแบบนี้แล้วเราก็สามารถที่จะดูได้แบบได้สะใจนะครับทุกคน ถือว่าแบบโหใช้งานได้แบบโอเคมากๆเลยนะครับก็ในเรื่องการใช้งานตัว2หน้าจอ การใช้งานแบบหลายๆหน้าต่างแบบนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับสำหรับหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้เนาะก็ในส่วนตัวหน้าจอนะครับส่วนตัวผมเองแล้วผมไม่มีความกังวลใดๆเลยนะครับก็โอเคแหละมันเป็นมือถือจอพับได้เราอาจจะเห็นร่องรอยแต่ว่าในเรื่องความแข็งแรงทนทานเนี่ย Honor เขาก็กล้า confirm นะครับสามารถที่จะพับใช้งานได้มากกว่า 500,000 ครั้งนะครับทุกคนก็ใช้งานได้แบบไม่ต้องกังวลเลยนะครับในเรื่องตัวชิปของเขานะครับก็จะเป็นตัว Snapdragon 8 Gen 3 ครับเป็นตัวแรงอยู่แล้วมาพร้อมกับ RAM 12 GB หน่วยความจำให้มาที่512 GB ครับผมก็ได้แรมเยอะหน่วยความจำเยอะครับใช้งานได้จุกๆเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยในเรื่องการใช้งานตัวกล้องเขาก็ให้มาดีนะคนที่ถ่ายคอนเทนต์เนี่ยก็512 กิกเนี่ยผมว่าโอ้โหเหลือเฟือเลยนะครับในเรื่องตัวชิปของเขาเป็นตัวแรงครับผม test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วก็ได้ทะลุแบบโอ้โหล้านเกือบ1.6 ล้านเลยเนาะเนี่ยครับประมาณนี้เลยนะในส่วนตัวคะแนน AnTuTu ของเขานะครับแล้วก็เขามาพร้อมกับฟีเจอร์ AI นะครับผมก็จะเป็นในส่วนตัว Honor Eraser ครับเป็นยางลบ AI เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว AI Defocus Eye Protection นะครับตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับแบบปกป้องดวงตาของเรานะครับแล้วก็ชะลอภาวะสายตาสั้นให้เราด้วยนะครับอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆเลยเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามองจอค่อนข้างบ่อยนะครับในส่วนตัว AI ของเขาเนาะ เดี๋ยวผมจะลองใช้งานตัวยางลบ AI ให้ทุกคนดูนะครับโอเคเอาภาพนี้แล้วกันเนาะเราอยากจะลบมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ออกนะครับผมให้ทุกคนมาที่แก้ไขครับแล้วก็ในส่วนตัวฟีเจอร์การปรับตั้งค่าเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะอันนี้คือเจ๋งมากนะครับในส่วนตัวแอป Gallery ของเขานะครับมาตรงนี้ครับยางลบ AI ครับผม เขาบอกว่าวาดวงกลมล้อมวัตถุที่ต้องการนำออกนะเอามอไซค์ออกครับผมพึ่งยางลบ AI กำลังทำงานครับ เนี่ยครับเขาก็จะลบให้เรา รอแป๊บหนึ่งเนาะ เนี่ยครับหายไปแล้วโอ้โห เนี่ยครับ แบบอย่างเนียนนะครับทุกคน เนี่ยครับถือว่าแบบทำออกมาได้ดีมากครับผมก็เป็นฟีเจอร์ที่แบบน่าสนใจมากๆเลยเนาะในส่วนการแบบใช้งานเรื่องตัว AI ของเขานะครับถือว่าโอเคมากๆเลยแล้วก็ชิปเป็นตัวแรงครับในเรื่องการเล่นเกมทุกคนก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเข้าตัวเกม PUBG Mobile ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้แน่นอนครับมาพร้อมกับ Game Manager ครับผมเอาไว้ปรับโหมดแล้วก็มีฟีเจอร์การใช้งานในส่วนตัวช่วยเรื่องการเล่นเกมอยู่ตรงนี้นะครับจะเล่นแอป Pop Up ไปด้วยก็ได้นะครับก็อยู่ตรงนี้สามารถที่จะ เล่นเกมไปด้วยดูแอป Pop Up ไปได้ด้วยนะครับผมก็ใช้งานได้ลื่นๆอยู่แล้วเพราะว่าชิปเนี่ยเป็นตัวแรงอยู่แล้วนะครับผมก็ประสิทธิภาพเนี่ยหายห่วงอยู่แล้วโอเคครับผมเข้าเกมมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากราฟิกแล้วกันเนาะก็ตัวตั้งค่ากราฟิกของเขานะสำหรับตัวเกม PUBG Mobile นะครับปรับไว้ที่ลื่นไหล frame rate จะอยู่ที่ Extreme Plus เลยนะสมดุล frame rate อยู่ที่สูงสุด HD frame rate อยู่ที่สูงสุดนะ HDR HD frame rate ยังอยู่ที่สูงสุด Ultra HD เนี่ย frame rate จะ drop ลงมาที่ Ultra เนาะเลือกไป Extreme HDR ยังไม่ได้นะครับทุกคนเนี่ยไม่ได้ในส่วนการเล่นนะครับอัตราส่วนหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้ผมว่ามันไม่เต็มที่เท่าไหร่ถ้าจะเล่นก็เล่นหน้าจอนอกดีกว่านะครับแต่ถ้าถามว่าเล่นหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้เล่นได้ไหมก็จะเป็นแบบ Feel ที่แบบว่าภาพมันจะไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ ตัวละครมันจะใหญ่ แต่ว่าเวลาเราเห็นศัตรูเนี่ยคือมันเห็นได้ชัดเจนมากครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบของเขาเนาะในส่วนของการเล่นเกมตัว PUBG Mobile นะครับ ตัวเกม ROV ก็เล่นได้ลื่นดีครับ เล่นได้ smooth ดี เล่นหน้าจอใหญ่ก็เล่นได้เต็มที่ได้สะใจดีนะครับ ทุกคนก็โอเคในส่วนของการเล่นเกมก็ถือว่าเล่นได้นะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นมือถือหน้าจอพับได้ในเรื่องของการเล่นเกมก็ใช้งานได้หายห่วงนะครับผม แล้วก็ในส่วนของการใช้งานตัวกล้องนะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปว่าเขามาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ 2 ตัวนะครับ ก็หน้าจอนอกเนี่ยได้ความละเอียดมาที่ 20 เมกะพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 แล้วก็หน้าจอในของเขาเนี่ยก็ได้ความละเอียดมาเท่ากันนะครับ ก็คือ 20 เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 เหมือนกันนะครับ แล้วก็กล้องหลังของเขามาพร้อมกับกล้องหลัง 3 เลนส์นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นมือถือจอพับได้ แต่ว่าในเรื่องการใช้งานตัวกล้องคือเขาไม่ทิ้งเลยนะครับ ให้มาแบบแน่น ๆ เหมือนกันครับ ก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่ 50 เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.6 ครับ เป็นของ IMX 906 แล้วก็ในส่วนตัวเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 1 ต่อ 1.56 นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนตัวเลนส์ telephoto เนาะความละเอียด 50 เมกะพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 3.0 ครับ ก็จะเป็น LiDAR Matrix AutoFocus System นะครับ แล้วก็มีกันสั่น OIS ให้ด้วย แล้วก็มีเลนส์มุมกว้างที่ผมชอบใช้งานมาก ๆ เลยนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 40 เมกะพิกเซลเลย ค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 2.2 ครับ มีกันสั่นให้ด้วยนะครับผม ในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขาผมไม่มีอะไรติเลยนะครับ ก็คือเขาให้มาครบให้มันแน่นให้มาดีมากๆนะครับ ทุกคน ก็โหมดการใช้งานต่างๆ คือเนี่ยครับมีเยอะอยู่แล้วเนาะ เนี่ยครับมีตามนี้เลยเราเลือกใช้งานได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วสมมุติว่าเราใช้งานอยู่แบบนี้แล้วถ้าเราแบบเอ้ยมันถือไม่ถนัดมือมันใหญ่ไปอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะพับปุ๊บแล้วก็เอามาใช้งานเนี่ยครับหน้าจอด้านนอกแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะใช้งานต่อเนื่องได้เลย ก็สิ่งที่ผมชอบนะนี่ครับโหมด Harcourt Studio นะครับผมก็จะมี 3 สไตล์ให้เลือก เป็นแบบอะไรที่มันลงตัวมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลือกสไตล์ที่ชอบแล้วก็ถ่ายครับ หรือว่าจะเก็บถ่ายแบบช็อตไว้ 3 สไตล์เลยก็ได้นะครับ เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขาในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวงานคอนเทนต์วิดีโอของเขาก็สามารถที่จะถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 4K นะครับผมก็โอเคทำคอนเทนต์ได้ดีอยู่แล้วนะครับ และตัวนี้เนี่ยเวลาเราเดินทางคนเดียวเนาะเราก็สามารถที่จะใช้เขาเนี่ยเป็นขาตั้งกล้องแบบนี้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยแบ่งหน้าจอให้เรา เราก็สามารถที่จะถ่ายหรือว่าใช้งานในส่วนการ เนี่ยครับเหมือนขาตั้งกล้องได้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นฟีเจอร์ที่แบบมือถือจอพับได้เขามีมาให้นะครับ ผมว่าเจ๋งมากเลยในส่วนการใช้งานของเขานะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมในเรื่องการใช้งานตัวกล้อง เดี๋ยวให้ทุกคนดูตัวอย่างภาพถ่ายนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมถ่ายออกมาแล้วผมชอบโหมด Harcourt มากๆเลยนะครับ ทุกคน อันนี้เป็นการถ่ายโหมด Harcourt นะครับผมเป็นแบบสีสันสดใสนะ การตัดขอบต่างๆ ละลายลงละลายหลังเนี่ยทำได้เนียนดีมากๆเลยนะครับทำออกมาได้โคตรดีเลยนะครับ ในเรื่องการถ่ายภาพของเขาคือแจ่มมากกล้องหน้าเซลฟี่ก็ใช้งานได้อยู่แล้วนะครับผมใบหน้าก็ปรับให้เนียนได้นะครับ ทุกคน เนี่ยครับ ถ่ายในระยะแบบ 2x นะครับ คือพอมันมีระยะใช้งานเยอะเวลาถ่ายออกมาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราใช้งานได้ยืดหยุ่นนะครับผมเลนส์มุมกว้างอย่างเงี้ยเนี่ยครับ เก็บภาพอะไรต่างๆได้คือดีมากๆเลยครับผมในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขานะ อันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหโคตรดีเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการใช้งานต่อเนื่องนะครับเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,150 มิลลิแอมป์นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่บางที่สุดเบาที่สุดนะครับผมด้วยเทคโนโลยี HONOR Silicon Carbon Battery Gen 3 ครับ ก็ชาร์จเร็ว 66 วัตต์นะครับ แต่ว่าภายในกล่องเนี่ยแถมหัวมาให้ 100 วัตต์นะครับ แล้วก็ชาร์จไร้สายได้ที่ 50 วัตต์ครับผม ตัวนี้ผมได้ลองชาร์จนะ 0 จนถึง 100 ใช้เวลาไม่ถึง 50 นาทีนะครับทุกคนในเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่ของเขาก็ถือว่าเร็วมากๆครับ อันนี้เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าจอไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะ แบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดแล้วก็อึดมากๆเลยนะครับในเรื่องการใช้งานต่อเนื่องนะครับผม แล้วก็อื่นๆนะครับ ความปลอดภัยก็สแกนลายนิ้วมือด้านข้าง ปลดล็อกใบหน้าที่รวดเร็วนะครับผมลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะครับ อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ เสียงก็โอเคดี มีมิติดีครับผม ก็โอเค เป็นยังไงบ้างครับกับเจ้า HONOR Magic V3 เครื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็นมือถือจอพับที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ใน rate ราคาแบบ 54,990 บาทนะครับ ทุกคนก็ต้องบอกว่าเป็น rate ราคาที่ผมว่าสมน้ำสมเนื้อครับ สเปคคือให้มาดีให้มาคุ้มให้มาเกินราคามากๆเลยนะครับ กับฟีเจอร์ที่เราได้มา ส่วนใครที่ซื้อได้ในช่วงที่แบบโปรโมชั่นในช่วงเปิดตัวเนาะแบบลดมา10,000อย่างเงี้ยอันนั้นน่ะคือแบบราคาโคตรดีเลยนะครับทุกคนกับมือถือที่เทคโนโลยีขนาดนี้ ในเรื่องความแข็งแรงทนทานก็ไม่ต้องกังวลครับว่าเอ้ยการพับอะไรมันจะพังเร็วอย่างเงี้ยเพราะว่าทาง HONOR เขาก็ confirm มานะครับสำหรับ HONOR Magic V3 นะครับผมเห็นเขาเอาไปใส่เครื่องซักผ้าเนาะเอาไปปั่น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 หยิบออกมาก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับก็ในเรื่องความแข็งแรงทนทานก็แน่นอนครับเขาทดสอบมาในระดับหนึ่งอยู่แล้วโอเคครับ คลิปนี้ผมมารีวิวมาเล่ามาพูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ